แค่ให้ก็ได้
ดังแล้ว
นะ
ดังแล้วเหรอ
โอ้ยดังเลยยังไง
เออ <laughs> เอามื้อนี้มาสิพากันกินมากินข้าวจี่บ้านยายสมนะจ้าพี่น้อง
อันนี้หมูว่าจะแม่ดูถือมา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวพี่เฮ็ดตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเด้อล่ะ
โอ้ย เราไม่ติดตากูเนาะวันนี้เนาะ
<laughs> มาเด้อจ้าพี่น้องจะพากินข้าวจี่ อุ้ยไอ้หญิงเอานี่เอาเดี๋ยวพี่สิหาถาดมาให้
ไม่พ่อวะว่า
พอเดี๋ยวพี่สิหาถาดมาให้เด้อ
ยิงผ่าไปจมูก
เอามาเด้อจ้าพี่น้องมาทักทายบ้านยายสมเด้อจ้า ยายสมสิพากินข้าวจี้เด้อจ้าพี่น้อง
มีเพิ่มไป
ฮะ อิหยังพ่อใหญ่
เอามาให้คนจะอ่านให้
เดี๋ยวให้เขาเห็นอันนี้ก็ได้
มาละ ไม่ มา ผ่าปกอยู่ใส่ผ่าไหม
อ่ะปุ๊บเลย
ผ่าคุ้มผ่าคุ้ม
ผ่าคุ้ม
กุ้มเองนะเนาะ
คุ้มเลยคุ้มเลยคันดินั่น
หรือไม่ก็หนูจิตตั้งกล่องก่อนหัวหุ่น
หัวหุ่นไว้
หัวหุ่นดูแลเจ้าของ
เอาพ่อใหญ่
ว่าเห็นน้องจะไม่เดียวเนี่ย
มาขอเท่านั้น
ขอในประเดี๋ยวค้อน มันมีน้ำค้อน
ขอเนี่ย
เอาละ เอาไปอีก
เอาเขาบ่ได้ใส่เปิด
ขอบคุณค่ะกับมาก อันนี้โทรศัพท์เลย ได้ค่ะ
สวัสดีจ้ามาทักทายบ้านยายสมเด้อจ้ายายสมสิพากินข้าวจี้เด้อจ้ามื้อนี้ มากินข้าวจี้ มากินข้าวจี้บ้านยายสมอุ้ยใหม่หรอ มาเด้อจ้า โอ้ยข้าวจี้ข่อยใหม่ <laughs> ข้าวจี้ข่อยใหม่หรอพี่น้อง
เอาโน่ย
เอาแว่นตามากันนะแว่นตาแม่
แว่นตาอยู่ในหันเด้พ่อใหญ่
โอเค
<laughs> แว่นตาอยู่ในกระเป๋าเจ้าของก็สิบ่เห็นแว่นตาเนาะโอ้ยข่อยจะมาเงิดเจ้าแท้เนาะพ่อใหญ่
ของ
เป็นตาอัน ไข่ข่อยเหียบ่พี่น้อง มาเด้อจ้าหวัดดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆอันผ้าคือบ่เอาขึ้นนะพ่อใหญ่คือบ่คุ้มไว้เนี่ย
ได้ยิงแล้วโป๊ะ
เดี๋ยวน้องหญิงหญิงกำลังสิไลฟ์สดอันหญิงหญิงบ่มีเก้าอี้บ่เดี๋ยวพี่หาให้แป๊บนึง
เดี๋ยวแม่หา
ลืมแต่ละนาง เดี๋ยวพี่ลืม
มีคนเขามาเบิ่งหลายสี่คน
มาเด้อจ้าพี่น้องได้แอบเบิ่งยายสมก็มาเด้อจ้าเด้อสิพากินข้าวจี้มื้อนี้
เอาไปอีกแล้ว
ขอบคุณที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป
อืม
ลืมเปิดอันนั้น
บ่ได้บ่นาง
ลืมเปิดอันนี้
เปิดบ่ได้เลยบ่
เปิด
เอาโต๊ะไม่น้องไหม
เดี๋ยวพี่หาเอ้ยเดี๋ยวเขาหาให้ เอาหนู
แสงเห็นต่าง
เอานี่วางได้บ่
จะตามไป เห็นหัวหุ่นข่อย
โต๊ะอยู่ข้างในห้องนี่ไหม ห้องของขวัญนี่ไหมเออมีอยู่ดิ ทางนี้ไหม
ยืมโต๊ะหน่อยได้ไหม
มีปะ
โต๊ะนี่ค่ะ
ตัวไหน
สูงบ่แม่
บ่สูง
นี่ไหมเอานี่มานี่ไหมเอาอะไรมายิงน่ะ
เดี๋ยวพี่จะหา
นั่น
อีก เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เฮียบ่เป็นตาเฮียบ่เขากี้ข่อยสิใหม่นะ เดี๋ยวเด้อ
คนเบิ่งสองคนครับแต่ว่า บ่ทันได้เว้าอยู่ผู้ใดจะเว้าก็12ละอ้าว สิเว้ามาก็เว้ามาเด้อครับ
มาเด้อจ้าพี่น้องมาทักทายกันจ้าเขากี้ข่อยก็ใหม่แล้วเอากล่อมลงหัวกล่อมลงเลย
เออ
ได้ไหม
ได้แล้วนะ
กล่องระวังกล่องตกแตก
มันไม่ตกหรอก
แล้วเป็นไง
ได้บ่
ตกบ่ตก
ได้บ่นี่
ได้
เอา เขากี้ข่อยก็สิใหม่แล้วพี่น้อง อุ้ยควันอุดเอาแล้ว มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกี้น้ำยายส้มจ้าข้าวกี้ข่อยก็ใหม่อีหลีเด้ข่อยบ่ได้เว้าเล่นเด้นี่เบิ่งแน่ ผู้นางเบิ่งกับว่าอันกี้เขาให้ข่อย <laughs> เบิ่งแน่พี่น้องข้าวกี้ข่อยจนใหม่ละ
นั่งกันนั่ง
ผู้นางเบิ่งกับนางเบิ่งซื่อๆจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยว
เอาเด้อ นั่ง
เออ
อุ้ยข้าวกี้เจ้าเป็นตาขมแต่พ่อใหญ่
นานละ
นั่นละของแซ่บ
เจ้ามักบ่แบบนี้ขมๆมา เดี๋ยว
นั่นละยิงอยู่แล้วมัน
ดูแล้วเนาะ
เอาลงอีกลงอีก
เอาลงอีเพลงของคุณข่อยเนาะ
บ่เห็นของคุณ แม่มันนี่เรื่องสองจอได้บัดนี้
โอ้ยกีพี่น้อง
โอ้ยข้าวกี้ข่อยใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย
เอา
เดี๋ยวข่อยเอาขี้เถ้าใส่อีกกันพี่น้อง
11คนละเอา
มาเด้อจ้าผู้ใดแอบแอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายส้มเด้อจ้า
ไปกอง
ผู้ใดแอบเบิ่งก็มาทักทายกันได้เด้อจ้าพี่น้อง ยายส้ม พาไก่พ่อใหญ่เอกัน พ่อใหญ่เอมื้อนี้เราคิดจังไดบ่เราคืออยากข้าวกี้ดูพี่น้อง
อ้าว
เอา
เดี๋ยว
แกเข้า ไปเดินเข้ามาไป
โอ้ย โอ้ยเด่นเสือเลย
<laughs> เดี๋ยวสมราดกันเด้อพี่น้องมันจะค่อยบ่อันนี้
ทำไมคุณไม่เปลี่ยนเสื้อตัว
บอ
เล็กออก
เปลี่ยนที่ละเฮ้ย
อืมฮึ
ไม่เห็น ไม่ห่อนไป
มาเด้อจ้าพี่น้องมาทักทายกับยายสมเด้อ
มันห่อนนะเสือ
ยายสมสิพากินข้าวกี้เด้อมื้อนี้จ้าพี่น้อง
สวยๆนะครับ
ลาดกันเด้อพี่น้องยายสมบ่อันนี้ดอกยายสมสิลาดเอา
ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจนะจ้า ขอบคุณหลายๆนะจ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่ง
ขอบคุณเด้อจ้าขอบคุณหลายๆ จะมาทักทายกับยายสมบ้านยายสมเด้อจ้า
แป้งแล้วมาหน่อยปวดนะว่า
แปลงอยู่ในห้อง
เอาในห้องพี่ติล่ะหนู
โอ้เขาไปเอา
เอาเบอร์อะไร
เดี๋ยวพี่เอาให้
เอาเบอร์อะไรคะ
เบอร์หนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เอาให้เดี๋ยวแป๊บนึง
ข้างเทิงเนี่ย
หืม
เบอร์อันข้างเทิงเบอร์สองข้างๆเบอร์หนึ่ง
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ยายสมสิพากินข้าวกี้แซ่บๆ
ข้างเทิงเนี่ยเอาจอมมันเนี่ยเบอร์สอง
จ้ะ
เพราะว่าไอ้ เปมันเบอร์สองข้างๆมันเอาเบอร์หนึ่งโทรถามมัน
จ้ะ โอ้ประกาศโทรถามสิ
พี่ไม่มาตัดกับผมอีกแล้วเหรอ ไม่ไปตัดแล้วคนเยอะ ให้น้องสาวเขาตัดให้
ไอ้หญิงบอกพี่เอาหยังให้หญิง
แป้งมาค่ะ แป้งมาค่ะ
แต่ไม่คิดถึงกันแล้วคิดเหมือนเดิม
คิดอยู่เหมือนเดิมครับ
เอาข้าวกี้ข่อยมาอีกเหรอ
อยู่ แป้งอยู่
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกี้บ้านยายสมจ้า
เอาบ่มีคน เบอร์18คือบ่มีคอมเมนต์ขึ้นนะ
เพิ่นบ่ทันได้คอม
<laughs> มาเด้อจ้าพี่น้อง
เอา
ให้กินข้าวกี้บ้านยายสมปุ่นพ่อใหญ่เอกับน้องหญิงหญิงตัดผมให้กันจ้า
เพิ่นบ่ทันได้คอมเพิ่นมีคนหนึ่งแต่เพิ่นยังบ่ได้คอมเลย
เอานี่28คนเลยที่นี่
เดี๋ยวยายสมสิให้เบื้องหน้ายายสมก็ได้
นั่นไหม
28คน28คนกับเพิ่นบ่ทันได้คอมเนาะ
ขอบคุณนะจ้าขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่มาเบิ่งกันละไอ้มาเป็นกำลังใจยายสมนะจ้า ขอบคุณมากไหม มาเด้อพี่น้องยายสมสิพากินข้าวกี้จ้า เดี๋ยวเห็นให้เห็นนั่นพ่อใหญ่น้ำให้เห็นน้องหญิงหญิงน้ำ อ้าวผู้ใดโทรมาหาข่อย
บ่รู้เด้อจ้า
อย่าฝ่าโทรมาเด้อจ้ายายสมกำลังไหลอยู่ นี่แม่นลูกตัวเท่า แม่นลูกไซมาโทรมาบอก
เมื่อนั้นลูกตัดเบอร์หนึ่งเนาะเพิ่นตัดไปแล้ว
นั่นล่ะข้างเบอร์หนึ่งข้างเทิงเบอร์สอง
เริ่มเบอร์สองเลยมา
เออกลางเนี่ยเบอร์สองเนี่ย เขาจะเอาเบอร์หนึ่งเล่มกลางมัน
โทรศัพท์เจ้าของอยู่ไสนี่ โทรหาลูกกันนะบอกว่าไอ้แม่กำลังขึ้นเวทีอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
เจ้าของก็บ่ว่าง มือกับบ่ว่าง
<laughs> มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกี้บ้านยายส้มจ้า
มาลุ้นหัวหุ่นไปนำกันนะจ้า
ปุ่นหัวหุ่นน้องหญิงหญิง คือพ่อใหญ่เอล่ะจ้าพี่น้อง นั่งคุยมุยคือพระสังกัจจายนี่จ้าพี่น้อง
มาลุ้นว่าสิออกมาเป็นทรงใด
<laughs> ทรง skinhead เพิ่น ยายส้มขอขึ้น15นาทีเด้อจ้าพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณมากมายที่มาเป็นกำลังใจยายส้มเด้อจ้า ลูกโทรมาอีหลี รับติล่ะ แม่นบ่แม่นลูกบ่
นี่เดือน
ไม่เดือน <laughs> อย่าบอกแฮงเด้อพ่อใหญ่อยากอายเพิ่น
ยับไม่นิดหน่อยนึงนิดหน่อย
ฮัลโหล ว่า มาแล้ว
มาแล้ว
บอกค่อยๆเขาไล่อยู่
ขึ้นเวทีอยู่
นี่เบิดแล้ว
แล้วว่าหยัง
เขา
แล้วว่าหยัง
เขาไปบอกได้
ฮัลโหลเจ้าว่าหยัง อะ เจ้าล้างแล้วบ่
ขอบคุณนะจ้าจะ3 ล้านดวงใจนะ
อ๋อ เฮ้ย เบอร์ล้างแอร์ผู้ใดเบอร์ใด
สามล้าน
เดี๋ยวข่อยลงเวทีข่อยสิส่งเข้าไลน์ให้เด้อ
ว่าสิมาล้างตอนแลง
เขาบอกเพิ่นว่างบ่มื้อนี้ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ มื้ออื่นว่างบ่ซั่นเออ
มือว่าง
เออเดี๋ยวมื้ออื่นสิโทร ถ้าบ้านถ้าหอนี่400อยู่แต่ถ้าหอเจ้าบ่รู้ว่าสิจักร้อยนะ
สวัสดีจ้าน้องเศรษฐีหมื่นล้าน
เออเดี๋ยว
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
เอากระจกไม่หัวหุ่นมาเบิ่งนำแน่
เออเดี๋ยวข่อยสิบอกให้ดอกให้พ่อใหญ่บอกให้เด้อ เออเดี๋ยวเพราะว่า ก็สิ400นี่ล่ะมั้งบ่เกิน500ดอก หวัดดีจ้าน้องเศรษฐีเขากี้ข่อยใหม่แล้วเอาไปไง
เสียงที่ข่อยใหม่
ฮะน้องข่อยบอกผิดหรือบ่ <coughs> เขากี้น้องเศรษฐีข่อยใหม่แล้วเขากี้ออกกันไหนเนี่ย
โอ้ยบอกระวังก่อน
เดี๋ยวข่อยให้เราโทรให้ดอกเด้อ
โอ้ย จับจับตรงนี้นี่
นั่นนี่ล่ะ
โอ้ยมือจับ
สองเครื่องเออเดี๋ยวสิถามให้ดอก เออโทรหาให้เราเลยเด้อเฮ้ย
โอเค
เครื่องเงินแอร์สองเครื่อง ข้าวกี้อั่นมาพี่ไอ้มาน้องเศรษฐีมากินข้าวกี้บ้านยายส้มใหม่ใหม่เราเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ <laughs> ยายส้มเมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าน้องเศรษฐี มาบ้านเฮามาอั่นกินข้าวกี้บ้านยายส้มมา ยายสมหนึ่งเขากล้องบักใหญ่หนึ่งน้องเศรษฐีพี่ เดี๋ยวยายสมจกเขากี้อีกจักบาทกัน มื้อนี้ตาเอแล้วอยากกินข้าวกี้น้องเศรษฐี ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ถือว่าเป็นกำลังใจยายสมยายสมก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณผู้แอบเบิ่งนำเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายสมเด้อจ้า เบิ่งน้องเศรษฐีเป็นตา
อันนี้เบอร์เลย
เบอร์สอง
แซ่บบ่
เบอร์สอง
ตาเอแล้วมักใหม่ๆแบบนี้นะ
กลางข้างข้างแล้วเราจะเอาเบอร์หนึ่ง
แมนเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สี่ขึ้นมา
เบิ่ง
ข้างล่าง
ตาแซ่บบ่ ยายสม
2 อาทิตย์2 อาทิตย์เทื่อหนึ่งได้น้องล่ะ
จ้าจ้าโอเคค่ะ ขอบคุณ3 ล้านดวงใจนะจ้า มันกำลัง ทดลองหัวหุ่น
พ่อได้นี่ได้อยู่
ขอบคุณ
ฮะ
ขอบคุณผู้
ได้อยู่บ้านตัดได้นะ
แต่ได้ตัวน้องยิงยิงไปเรียนตัดผมเนาะ น้องเศรษฐีเอาจักปั่นบ่น้องเศรษฐี <laughs>
ปั่นว่าจ้า
มาเด้อจ้ายายกลม นึกผู้ใดสิกินน้ำยายสมก็มากินเด้อจ้า
ยายกลัวมาแล้วบ่
บ่ <laughs> ผู้ใดแอบเบิ่งยายสมก็มาเด้อจ้าเด้อ
บอกแล้วว่าเขาบ่เอาเขาว่านี่ไหนเขาบ่เอา
ตัดผมแล้วพอดีกินข้าวกี้ ยายสมก็ขอ15 นาทีได้อจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มาเป็นกำลังใจยายสมยายสมก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณมากมายเด้อจ้า ขอบคุณผู้แอบเบิ่งยายสมนำเด้อจ้าเด้อ ว่า
จะคนแล้ว
13 คน
<laughs> มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกี้บ้านยายสม เดี๋ยว
เอาจริงๆกับ3 คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องหญิงหญิงด้วยเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์
อืม ผมว่าเห็น บ่ไม่ใช่ดอกผู้เห็นเรามา หรือเขาจะจังโมงหรือว่าจัง โมงแล้วบ่เห็น
4 โมง
บ่อยู่เพิ่นไหม
ดูประเทศกันไหม
อยู่ไหน
ประเทศนอก <laughs> เออ
ประเทศเฮาเด้
พูดนะ ของพี่นั่นมันเป็น2 ทุ่ม
บ่รู้คือกันจำบ่ได้ไหม
ของพี่นั่นน่ะเวลานี่ประมาณ
อย่าเดาอย่าเดา
3 โมงแลง4 โมงแลง
อย่าเดา
ไป ว่าเป็นยามมื้อเช้า มันห่างกันหนึ่งชั่วโมง
มาเด้อน้องเศรษฐีมากินข้าวกี้ ยายสมสิจี้ข้าวให้กิน
ข้างหลังลูกไถขาวคือเก่าได้เนี่ย
เออไถขาวเลยข้างหลัง
บัวเดี๋ยวไว้เบอร์หนึ่ง
บ่ไถมันขาวๆมัน
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ปกติเป็นไถขาวไง
ขอบคุณผู้ใดแอบเบิ่งยายสมนำเด้อจ้า
แม่น เป็นไถขาว
โอ้ยกล้องหมุนไปหมุนมาอยู่ แล้วเบิ่งหน้ายายสมมัน เหลี่ยมมงอยู่พี่น้อง นี่ข้าวกี้ ขอบคุณนะจ้าขอบคุณเพื่อนๆพี่8 ล้านดวงใจนะจ้ายายสมกะ ยายสมสิทดเวลาอีก3 นาทีนะจ้าพี่น้อง นี่ข้าวกี้
นะขยับกันอีก มันแคบหมด
เคียงบ่
นะว่าเอา
ก็บ่บอกว่าเก๊กะ
โบแมนบอกแล้วบนค่าคุยอยู่กันเลยบ่ได้บอก
ตี
บอกจ้า แล้วค่าคุยอยู่กันเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องหญิงหญิงเด้อครับให้ชั่วโมงเพิ่นผ่านเร็วๆ
ขอบคุณหลายๆนะจ้า
สามคนสี่คนที่มองอยู่นี่
มาลุ้นนำกันว่าหูลูกค้าสิ
กดแชร์ให้น้องหญิงหญิงนะ
ขอบคุณนะจ้าขอบคุณหลายๆยายสมกะจิ ขอเวลาลงขอตัวลงเวทีเลยเด้อจ้า ขอเวลาลงล่ำลาเลยเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณน้องเศรษฐีขอบคุณผู้ใดแอบเบิ่งยายสมเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า มื้อหน้าเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายเบิ่งให้เบิ่งตาเอกันเด้อจ้าพี่น้องกับน้องหญิงหญิง นั่นน้องหญิงหญิง ขอบคุณนะจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณน้องเศรษฐีขอบคุณทุกๆคนล่ะจ้าที่มาเป็นกำลังใจยายสมยายสมก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าบ๊ายบาย เจอกันมื้อหน้าจ้า เดี๋ยวอันโทรศัพท์ข่อยขึ้นบ๊ายบาย
บายเป็นอะไร
อันผู้ใด เดี๋ยวกดไปเลย ขอบคุณน้องเศรษฐีหลายๆเด้อจ้าขอบคุณผู้ใดแอบเบิ่งยายสมนำเด้อจ้าพี่น้อง